มื้อเที่ยงมื้อนี้นะคะ มาออกเดทกับพี่ล่มค่ะ มาทานแซนด์วิชนะคะ มิลานนะคะ หน้ากุ้งกับแซลมอนครีมสลัดนะคะ แล้วก็สั่งคาปูชิโน่มานะคะ แล้วก็เอสเปรสโซ่นะคะ เป็นคนแพ้กาแฟนะคะ แต่ว่าสั่งมาดื่มเฉยเลยนะคะ แล้วก็จะเหลือล่ะคะ เมาละค่ะ เมากาแฟนะคะ เมาคาเฟอีนค่ะ เอสเปรสโซ่นะคะ สุดยอดของความขมเลย ขมแบบผะอืดผะอม ขมไม่เป็นท่าเลยนะคะ แบบพะมิวเดินกลับบ้านน่ะ โซซัสโซเซเลย ทั้งๆที่มันเป็นอาหารที่ขึ้นชื่อและอร่อยมากของร้านเขาเลยนะคะ แต่ก็ทำไปแล้วเพื่อคลิปนะคะ <laughs> เพื่อให้มีคลิปได้ลงนะคะ ก็ทำไปแล้วนะคะ เอสเปรสโซ่นี่เป็นเครื่องดื่มขึ้นชื่อเลยนะคะ คนญี่ปุ่นเขาชอบดื่มกันนะคะ นี่แหละค่ะ ชีวิตคนโสดนะคะ ใช้ชีวิตแบบโสดๆ ง่ายๆ เรียบง่าย แต่ว่าราคาอาหารที่ทานไม่เรียบง่ายนะคะ ค่อนข้างแพงแต่อร่อยค่ะ
ご覧いただきありがとうございました。またよろしくお願いします。ขอบคุณที่รับชมจนจบนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ。